สวัสดีครับ ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เออซับซ้อนแล้วก็น่าจับตามองมากในแวดวงเทคโนโลยีตอนนี้เลยครับ คือเรื่องที่สหรัฐอเมริกากำลังบอกว่าเร่งพิจารณาใช้คำว่า working feverishly เลยนะ ในการออกใบอนุญาตให้ NVIDIA สามารถส่งออกชิป เอ ไอ ตัวล่าสุดอย่าง เอช สองร้อย ไปยังประเทศจีนได้ แต่คำว่าเร่งในที่นี้มันกลับสวนทางกับความจริงที่ว่ายังไม่มีใครรู้เลยว่าวันส่งจริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้เราจะมาคลี่คลายปมนี้กันครับ โดยใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้ง Reuters Yahoo Finance แล้วก็ The Business Times เพื่อจะมาดูกันว่าเบื้องหลังความไม่แน่นอนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ และมันส่งผลกระทบไปกว้างแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันไกลกว่าแค่ข่าวธุรกิจของบริษัทเดียวนะคะ แต่มันคือภาพสะท้อนของสงครามเทคโนโลยี แบบว่าระหว่างสองมหาอำนาจที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่เลย การตัดสินใจเรื่องใบอนุญาตฉบับนี้เลยเหมือนกับการเดินหมากตัวสำคัญบนกระดานเลยค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะออกมาทางไหน ก็จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึง supply chain ทั้งหมดเลย
คำว่า working feverishly เนี่ยมันเป็นคำที่น่าสนใจมากนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนเอ่อเร่งด่วนมากๆ แต่ในขณะเดียวกันการที่ไม่มีกำหนดเวลาชัดเจนเลย มันก็ดูขัดแย้งกันเอง ตกลงแล้วเบื้องหลังนโยบายที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
คือเพื่อให้เห็นภาพชัดนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า นี่คือการเปลี่ยนนโยบายครั้งสำคัญเลย สถานการณ์นี้เริ่มขึ้นตอนที่รัฐบาลทรัมป์ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ปรับแนวทางจากยุคของรัฐบาลไบเดน โดยเปิดทางให้ NVIDIA กลับมาส่งออกชิป เอ ไอ ประสิทธิภาพสูงอย่าง เอช สองร้อย ไปจีนได้อีกครั้ง แต่มันไม่ใช่การเปิดแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ
อ๋อ มีเงื่อนไขด้วย
ใช่ค่ะ มาพร้อมกับข้อกำหนดที่สำคัญมาก คือ NVIDIA จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายในจีนทั้งหมดให้กับรัฐบาลสหรัฐ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ โอ้โห นั่นไม่ใช่แค่ค่าธรรมเนียมธรรมดาแล้วนะ มันเหมือนกับว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังตั้งตัวเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจของ NVIDIA ที่ทำกับจีนเลยนะครับ แบบว่าด้านหนึ่งก็เปิดทางให้ค้าขาย แต่อีกด้านก็ตั้งด่านเก็บค่าผ่านทางที่แพงมาก
ช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างนโยบายกับการปฏิบัติจริง คือแม้นโยบายจะเปิดทางแล้ว แต่การส่งออกแต่ละครั้งยังต้องผ่านกระบวนการอนุมัติใบอนุญาตเป็นรายกรณีไป ไม่ใช่การอนุมัติแบบเหมารวม ซึ่งขั้นตอนการพิจารณารายกรณีนี้เองค่ะ ที่ยังค้างคาอยู่แล้วก็เป็นคอขวดในตอนนี้
ซึ่งมันก็นำมาสู่ประเด็นที่ผมว่าน่าทึ่งมากเลย เหมือนฉากในหนังสายลับเลย คือคำพูดของ ซี อี โอ NVIDIA คุณเจนเซนฮวาง ที่เขาบอกว่า สัญญาณไฟเขียวจริง ๆ อาจจะไม่ได้มาในรูปของประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลจีน แต่จะมาในรูปของคำสั่งซื้อหรือ purchase orders ที่จะเริ่มไหลเข้ามาทำไมต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนขนาดนั้นครับทำไมต้องใช้สัญญาณลับแทนที่จะประกาศกันตรงๆ
จุดนี้ละหาที่มันน่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนถึงศิลปะการเจรจาทางการทูตกับธุรกิจที่ดำเนินไปพร้อมกัน ในมุมหนึ่ง รัฐบาลจีนอาจไม่ต้องการแสดงออกอย่างเป็นทางการว่าพวกเขายอมรับเงื่อนไข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสหรัฐ เพราะมันอาจจะถูกมองว่าเป็นการยอมอ่อนข้อในสงครามเทคโนโลยี
อ๋อครับ เข้าใจได้
แต่ในทางปฏิบัติแล้วจีนยังคงต้องการเทคโนโลยีชิป เอ ไอ ขั้นสูงนี้อย่างมาก การใช้คำสั่งซื้อเป็นสัญญาณจึงเป็นวิธีที่เอ่อชาญฉลาดมาก มันทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้โดยที่รัฐบาลทั้งสองฝ่ายไม่ต้องเสียหน้าในเวทีโลก เป็นการสื่อสารด้วยการกระทำที่บอกว่าเราพร้อมแล้ว โดยไม่ต้องมีใครพูดออกมาตรงๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการรักษาหน้าทางการเมือง แต่ปล่อยให้กลไกธุรกิจทำงานไปเบื้องหลัง โอเค งั้นถ้าทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะอยากให้ดีลนี้เดินหน้าต่อไปได้ แล้วอะไรคือตัวการที่แท้จริงที่ทำให้กระบวนการอนุมัติ มันล่าช้าและยืดเยื้อขนาดนี้ครับ อะไรคืออุปสรรคจริง
ถ้าจะให้สรุปนะคะ มันไม่ใช่แค่สาเหตุข้อเดียว แต่มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ perfect storm ที่เกิดจาก สาม ปัจจัยหลักมาเจอกันพอดี ปัจจัยแรกเลยคือแรงกดดันทางการเมืองภายในสหรัฐเองค่ะ
ๆ อ๋อ จากในประเทศเองเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การตัดสินใจของฝ่ายบริหาร แต่มีสายตาของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเฉพาะกลุ่มสวที่กังวลเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ อย่างเช่น สวเอลิซาเบธวอร์เรนเขาก็จับตามองอย่างใกล้ชิด มีการตั้งคำถามในสภาอย่างหนักเลยว่า เรากำลังจะขายเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดให้กับคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ของเราเองหรือเปล่า ซึ่งกระบวนการตรวจสอบพวกนี้กินเวลามากค่ะ
เท่ากับว่าเป็นศึกสองด้านเลยนะครับ NVIDIA ไม่ได้แค่ต้องเจรจากับจีน แต่ยังต้องรับมือกับแรงต้านจากนักการเมืองในประเทศตัวเองด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือสมรภูมิแรก ส่วนปัจจัยที่ สอง ของพายุลูกนี้คือ กรอบการควบคุมเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเหมือนเขาวงกตนโยบายควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีนที่สหรัฐเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง คือมันมีกฎเกณฑ์หลายชั้นซ้อนกันอยู่ แล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันไม่ใช่แค่ดูสเปคของชิปว่าแรงแค่ไหน แต่ยังต้องตรวจสอบลงลึกไปถึงผู้ใช้งานปลายทาง ว่าเป็นใครจะเอาไปใช้ทำอะไร
อืม
ซึ่งการตีความกฎระเบียบพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยค่ะ
และปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้พายุลูกนี้สมบูรณ์คืออะไรครับ
ปัจจัยสุดท้ายก็คือสิ่งที่เชื่อมโยงกับที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ คือการอนุมัติต้องทำเป็นรายกรณี case by case นี่ไม่ใช่นโยบายที่ผิดพลาดนะคะ แต่มันคือความตั้งใจของผู้ออกแบบนโยบายเลย ที่ต้องการให้มีการควบคุมอย่างละเอียดที่สุด การไม่มีการอนุมัติแบบยกโหลทำให้แต่ละคำขอซื้อต้องถูกนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง กระบวนการนี้จึงช้าโดยธรรมชาติของมันเอง พอทั้ง สาม ปัจจัยนี้มารวมกัน มันก็เลยเกิดเป็นสภาวะเร่งรีบแต่ไม่คืบหน้าอย่างที่เราเห็นกันอยู่ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่า ความล่าช้านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ซึ่งพายุแห่งความไม่แน่นอนนี้ก็คงสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างน่าดูเลยนะครับ เรามาเจาะลึกผลกระทบกันดีกว่า
เริ่มจากตัวละครเอกอย่าง NVIDIA เองเลย พวกเขารับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรครับ
สำหรับ NVIDIA มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนดาบสองคมจริง ๆ ค่ะ ถ้ามองในแง่ดี หรือที่นักวิเคราะห์เรียกว่า Bull Case หากใบอนุญาตผ่านไปได้ในที่สุด มันคือการปลดล็อกขุมทรัพย์เลยนะ
อืม
ตลาดจีนมีความต้องการชิป เอช สองร้อย รออยู่มหาศาล การกลับเข้าไปในตลาดนี้ได้อีกครั้ง หมายถึงรายได้ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
แต่ดาบอีกคมหนึ่งหรือ bear case ที่เป็นด้านความเสี่ยงล่ะครับ ผมว่ามันน่ากังวลไม่น้อยเลย โดยเฉพาะเงื่อนไข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้น
คมกริบเลยค่ะ ความเสี่ยงมีหลายมิติมาก หนึ่ง คือค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณพูดถึง มันจะกัดกร่อนอัตรากำไรหรือ margin ของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญแน่นอน สอง คือทุกวันที่กระบวนการอนุมัติล่าช้าออกไป ก็คือรายได้ที่คาดหวังไว้ ต้องถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ แต่ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดในระยะยาวคือ ความล่าช้านี้อาจกลายเป็นการบีบบังคับให้ลูกค้าในจีนต้องเร่งพัฒนาชิปทางเลือกของตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้น
ประเด็นนี้น่าขยายความมากครับ การที่จีนจะพัฒนาชิปของตัวเองขึ้นมาแข่งเนี่ย มันเป็นแค่ความเสี่ยงในระยะไกล หรือว่าความล่าช้านี้แหละ คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีที่ทำให้มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดครับ และตอนนี้ผู้เล่นฝั่งจีนเองไปถึงไหนแล้ว
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ ความล่าช้านี้คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นยอดเลย มันส่งสารที่ชัดเจนไปยังบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนว่า พวกคุณจะพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกตลอดไปไม่ได้ ตอนนี้ผู้เล่นหลักๆ ในจีนอย่างหัวเว่ยหรือบริษัทสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ ต่างๆ ก็กำลังทุ่มเททรัพยากรอย่างมหาศาล เพื่อพัฒนาชิปของตัวเอง แม้ว่าอาจจะยังตามหลัง NVIDIA อยู่หลายปี แต่ช่องว่างนี้กำลังถูกทำให้แคบลงเรื่อยๆ ทุกวันที่สหรัฐลังเลก็คือวันที่จีนมีเวลามากขึ้นในการไล่ตามทันค่ะ
แล้วแรงสั่นสะเทือนนี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ NVIDIA กับคู่แข่งในจีนแน่ ๆ มันต้องส่งต่อไปยังทั้งห่วงโซ่อุปทานด้วย โดยเฉพาะชิ้นส่วนสำคัญอย่างหน่วยความจำ เอช บี เอ็ม หรือ High Bandwidth Memory สำหรับคนฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคย ช่วยอธิบายสั้น ๆ ได้ไหมครับว่าทำไมหน่วยความจำชนิดนี้ถึงเป็นเหมือนหัวใจของชิป เอ ไอ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ถ้า ซี พี ยู ในคอมพิวเตอร์ทั่วไปคือสมองที่ฉลาด แต่ถนนที่เชื่อมไปยังคลังข้อมูลหรือหน่วยความจำเป็นแค่ถนนเลนเดียว
ครับ
ข้อมูลก็วิ่งได้ทีละน้อย แต่สำหรับชิป เอ ไอ อย่าง เอช สองร้อย มันเหมือนสมองกลอัจฉริยะที่ต้องประมวลผลข้อมูลมหาศาลพร้อมๆกัน มันจึงต้องการถนนที่ไม่ใช่แค่เลนเดียว แต่เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ สิบหก เลนที่สร้างซ้อนกันเป็นตึกสูงอยู่ติดกับตัวสมองเลย เอช บี เอ็ม ก็คือซุปเปอร์ไฮเวย์ที่ว่านี้ล่ะค่ะ มันช่วยให้ข้อมูลจำนวนมหาศาลไหลเข้าออกชิปได้ด้วยความเร็วสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
โห เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมากเลยครับ เท่ากับว่าบริษัทที่ผลิต เอช บี เอ็ม หรือแม้แต่โรงงานอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ที่ผลิตชิปให้ NVIDIA ก็กำลังตกอยู่ในสภาวะรอเหมือนกันหมดเลยสิครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ มันคือผลกระทบแบบโดมิโนของจริง บริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี หรือผู้ผลิต เอช บี เอ็ม เตรียมการผลิตขนาดใหญ่ไว้พร้อมแล้ว แต่พวกเขาไม่สามารถกดปุ่มเดินเครื่องเต็มกำลังได้ จนกว่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนจากฝั่ง NVIDIA ซึ่งก็ต้องรอสัญญาณจากรัฐบาลสหรัฐอีกที ทุกคนใน supply chain จึงต้องบริหารจัดการกำลังการผลิตของตัวเองภายใต้ความไม่แน่นอนนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งค่ะ
ทั้งหมดเนี้มันดูเปราะบางมากจริง ๆ ครับ เหมือนทุกอย่างแขวนอยู่บนเส้นด้ายของการตัดสินใจทางการเมือง เอาล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองมองไปข้างหน้ากันบ้าง จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามี ถ้าให้ลองฉายภาพสถานการณ์ที่เป็นไปได้ในอนาคตอันไกล มันมีฉากทัศน์ไหนบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
จากการประมวลข้อมูลเราพอจะร่างฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ออกมาได้ สาม รูปแบบหลักๆ ค่ะ ฉากทัศน์แรกคืออนุมัติเร็ว หรือ the fast track อาจจะเกิดขึ้นภายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก นี้เลย สัญญาณที่เราจะเห็นก็คือมีรายงานข่าวการอนุมัติใบอนุญาตชุดแรกออกมาจริง ๆ หรือมีข่าวจากฝั่งจีนว่ามีคำสั่งซื้อล็อตใหญ่เข้ามา
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้ผลที่ตามมาคือจะส่งผลบวกอย่างมหาศาลต่อความเชื่อมั่นในหุ้น NVIDIA และ supply chain ทั้งหมดก็จะเริ่มเดินเครื่องเต็มกำลังทันทีค่ะ
นั่นคือฉากทัศน์ที่ดีที่สุดสำหรับฝั่งธุรกิจเลย แล้วฉากทัศน์ที่ สอง แล้วครับ
ฉากทัศน์ที่ สอง คือสถานการณ์ยืดเยื้อ หรือ the long slog ซึ่งบางทีอาจจะเป็นฉากทัศน์ที่สมจริงที่สุด คือมันจะลากยาวไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก หรือนานกว่านั้น สัญญาณก็คือเราจะยังคงเห็นข่าวเรื่องการตรวจสอบทางการเมืองออกมาเรื่อยๆทำให้ตลาดยังคงผันผวน และแน่นอนว่ารายได้ของ NVIDIA จากตลาดจีนก็ต้องเลื่อนออกไปอีก เป็นภาวะที่ทุกฝ่ายต้องทนอึดอัดกันต่อไปค่ะ
และฉากทัศน์สุดท้าย ซึ่งคงเป็นกรณีที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดที่สุด
ใช่ค่ะ ฉากทัศน์ที่ สาม คือหยุดชะงัก หรือมีเงื่อนไขที่หนักขึ้น หรือ the hard stop ฉากทัศน์นี้อาจเกิดจากแรงกดดันทางการเมืองในสหรัฐที่เข้มข้นขึ้น จนฝ่ายบริหารต้องยอมถอย หรืออาจมีเหตุการณ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ๆ เข้ามาแทรกแซง
ครับ
ผลลัพธ์คือ NVIDIA อาจไม่ได้รับใบอนุญาตเลย หรือได้มาพร้อมเงื่อนไขที่หนักหน่วงจนไม่คุ้มค่า ขณะเดียวกัน ฉากทัศน์นี้ก็จะยิ่งเป็นตัวเร่งให้จีนต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีชิปของตัวเองให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ
ชัดเจนมากครับ จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเรื่องราวของชิป เอชสองร้อย มันซับซ้อนกว่าแค่การซื้อขายสินค้าระหว่างบริษัทกับลูกค้า แต่มันคือสมรภูมิของการต่อรองเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ที่มีอนาคตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งหมดเป็นเดิมพัน
ใช่เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามใหญ่ที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ ในขณะที่สหรัฐพยายามใช้มาตรการควบคุมเทคโนโลยีและตั้งเงื่อนไขต่างๆ เพื่อชะลอการพัฒนาของจีน แนวทางนี้กำลังกลายเป็นการเร่ง ให้จีนต้องสร้างนวัตกรรมและพึ่งพาตนเองให้ได้เร็วขึ้นในระยะยาวโดยไม่ตั้งใจหรือไม่คะ การควบคุมที่ดูเหมือนจะได้เปรียบในวันนี้ อาจกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์ของคู่แข่งที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระมากขึ้นสำหรับวันพรุ่งนี้หรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่ผลลัพธ์ของมัน จะกำหนดภูมิทัศน์ของโลกเทคโนโลยีไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้าเลยค่ะ